ระบบยืนยันยอดหุ้นหนี้เงินฝากการค้ำประกัน ขั้นตอนการเข้าสู่ระบบ ท่านเข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์สหกรณ์ คือ SPHCOOP.com หรือสแกน QR Code จากนั้นให้เข้าสู่ระบบโดยใส่เลขทะเบียนสมาชิกและรหัสผ่านคือเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ขั้นตอนการยืนยันยอดหุ้นหนี้เงินฝากการค้ำประกัน เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ด้านซ้ายมือคือเมนูการใช้งาน ซึ่งจะแสดงเมนูต่างๆ เลือกเมนูยืนยันยอดหุ้นหนี้ หากข้อมูลถูกต้องให้เลือกถูกต้อง หากข้อมูลไม่ถูกต้องให้เลือกไม่ถูกต้อง พร้อมใส่หมายเหตุ เมื่อทำการครบทุกรายการแล้วให้กดปุ่มบันทึกข้อมูล หากต้องการพิมพ์หนังสือยืนยันยอดหุ้นหนี้คลิกหนังสือยืนยันยอด รายงานยืนยันยอดหุ้นหนี้เงินฝากการค้ำประกันจะปรากฏ